สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใครอยากมีโชคมีลาภมามุงกันตรงนี้นะคะ เลขเด็ดที่สุดของงวดนี้จะต้องยกให้กับพี่สาวคนสวย หรือพี่สาวตุ๊กตาไม้นะคะ ที่อยู่ใต้ต้นโพหน้าร้าน B Story Garden ของคุณเอกชัยที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้อ้อมจะวงกลมตัวเลขไว้ให้เพื่อนๆเลยนะคะ เพราะบางคนคือแบบอะไรเลขอะไรมองไม่เห็นคือดูไม่รู้นะคะ อ้อมก็จะวงกลมไว้ตามที่อ้อมเห็นนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ ส่วนใครที่ไม่เชื่อใครที่ว่างมงาย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากมีโชคมีลาภนะคะ อ้อมเคยบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วว่าวิธีขอโชคขอลาภกับพี่สาวคนสวย อันดับแรกก็คือต้องตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ให้นิ่งและแน่วแน่นะคะ แล้วจึงค่อยพูดบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ให้กับพี่สาวนะคะ เขาได้รับรู้แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรก็บอกเขาไป แล้วก็ขอกับพี่สาว จากนั้นก็ใช้สายตาเพ่งไปที่ใบหน้าของพี่สาวหรือว่าลำคอลำตัวของพี่สาวนะคะ แล้วก็ส่งกระแสจิตให้พี่สาวด้วยว่าให้พี่สาวน่ะช่วยมอบตาทิพย์ให้น้องด้วย อย่างตัวอ้อมนะคะ อ้อมก็จะแทนว่าน้องอ้อมนะ อ้อมก็จะนึกในใจนะคะ หรือว่าพูดออกมาเลยก็ได้นะคะว่าพี่สาวจ๋าขอพี่สาวช่วยมอบตาทิพย์ให้กับน้องอ้อมด้วย ให้น้องอ้อมได้เห็นเลขเด็ดๆ ให้น้องอ้อมได้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์พรุ่งนี้ด้วย ให้น้องได้จับเงินก้อนโตๆเงินหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ และน้องอ้อมจะนำของไปถวายเป็นการแก้บนให้นะคะ สาธุ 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 เห็นเลขกันชัดแล้วหรือยังคะเพื่อนๆ ไม่ชัดก็วนดูใหม่ก็ได้นะคะ วนดูแล้วก็จ้องดูให้ชัดๆนะคะ อ้อมอุตส่าห์วงกลมตัวเลขแต่ละจุดให้แล้วนะคะ คือเอาให้เห็นแบบชัดๆสุดๆแล้วนะคะ แต่ใดๆเลยก็คืออ้อมก็อยากจะบอกว่า ตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน จิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญเลย บุญของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ อ้อมไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ว่าเป็นตัวเลขตัวนี้นะ ตัวนี้นะ อ้อมจะไม่พูดนะคะว่าเป็นเลขอะไร แต่ว่าอ้อมวงกลมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็ใช้จิตเอา แล้วก็พยายามส่งกระแสจิตหาพี่สาวเอา แล้วก็ขอเอา แล้วอ้อมก็ต้องบอกด้วยว่าการที่อยากจะมีโชคมีลาภอ่ะเนี่ย อย่างคุณดูคลิปเนี่ย ให้คุณตั้งใจดู ไม่ใช่ว่ามาเลื่อนผ่านไปแต่ละจุดแต่ละจุด คือเหมือนคุณแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบมาดูจริงๆอ่ะ คุณก็แล้วก็มันเป็นการไม่ให้ความเคารพพี่สาวด้วยนะคะ พี่สาวเขารู้นะคะเพื่อนๆ อย่าทำนะ ต้องตั้งใจดู ตั้งใจขอ ตั้งใจพูดขอกับพี่สาว ให้พี่สาวเขาได้รับรู้ ให้พี่สาวเขาได้เอ็นดู ไม่ใช่เปิดคลิปมาโห ไม่ดูอะไรเลื่อนผ่านอย่างเดียวเลย จะไปตัวเลขอย่างเดียว คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนผ่านไปดูตัวเลขอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ดีนะเพื่อนๆอย่าทำนะแบบนั้นบอกเลยว่า ไม่มีโชคไม่มีลาภหรอกค่ะแบบนั้นน่ะแช่งด้วยนะคะ อันนี้อ้อมแช่งเลยว่าถ้าทำแบบนั้นคือไม่มีโชคไม่มีลาภเพราะว่าคุณไม่ให้เกียรติพี่สาวนะคะ คุณต้องให้เกียรติพี่สาว ขอพี่สาวดีๆ แล้วพี่สาวก็จะให้โชคให้ลาภคุณกลับมานะคะ โอเคค่ะ อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เพื่อนๆมีโชค มีลาภถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่าขอพรอะไรกับพี่สาวไปก็ขอให้สมหวังดั่งใจหมาย ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยให้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกๆคนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่มีโชคมีลาภแล้ว ก็อย่าลืมนำของไปถวายเป็นการแก้บนให้พี่สาวนะคะ สวัสดีค่ะ